Two, two, ที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร รู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้คนที่สวยงามมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญ ต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
ตอบในเพลงเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ถ้าท้ายมันวนได้ไหมฮะตรงโอ้ผมว่ามันเป็นมันเท่ดิ มันคือมหกรรมมันคือแบบ นี่เลยล่ะ เกียรติพี่ แต่วันนี้ซาวเต็มมาก ข้างข้างบนครับออเคสตราพี่ชอบอย่างนี้มากเลยคือแบบ ดันออกไปดันออกไปพี่ใส่ใส่หมวกใครใครนะ จริงเหรอ เอาซาวไปเนียสวัสดีครับ พี่ชอบมากโอ้โหนี่แฟนๆน้องๆมากันเนาะวันนี้เต็มที่เลยนะ ให้สนุกเลยนะเมื่อวานอ่ะไม่ไม่มีที่นั่งเลยวันนี้ก็จองจองที่ได้แต่ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ใช่ไหมอีกแป๊บหนึ่งเนาะคราวนี้ ตอนท้ายขอวนพี่ไก่สวัสดีมันวนปีกกาได้ใช่ไหมครับพี่ ครับเอา มัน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 